สวัสดีครับผมจ่าตัวครับผม วันนี้ผมได้มีโอกาสได้มาเปิดสาขา Successmore ที่พัทยานะครับ วันนี้สาขาที่พัทยาของ Successmore ครับผมเป็นสาขาที่เติบโตและ เติบโตไวมากๆครับผมวันนี้เรามาดูว่า Successmore มีวิสัยทัศน์ในการ ขยายงานในประเทศไทยยังไงครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในครับผม สวัสดีครับนี่คืออาจารย์นพกิจนะครับผมวันนี้จะให้อาจารย์นพกิจครับผมได้
ครับ ครับ
พูดถึงมุมมองแล้วก็การที่จะทำให้ Successmore เติบโต
ครับ
แล้วก็ทำให้คนที่สนใจที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจ Successmore เนี่ยอย่างไรบ้างครับผม
ครับ ครับ ก็ อยากให้ความมั่นใจตั้งแต่แนวคิดในการสร้าง Successmore ขึ้นมาเนี่ยเราต้องการสร้างสังคมที่เป็นเวทีของการทำให้คนเก่งขึ้นแล้วก็เป็นคนดีจากนั้นใช้เครื่องมือ Successmore เนี่ยไปช่วยแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับสังคมภายนอกในที่สุดเชิญชวนเขาเข้ามาอยู่ในสังคมเดียวกันเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีกับชีวิตของตัวตัวเองจากนั้นก็เอาความรู้นี้ไปเผยแพร่ต่อๆไปโดยที่ในส่วนของบริษัทก็จะสนับสนุนอย่างเต็มกำลังไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สินค้าเอ่ยเรื่องของระบบการพัฒนาตนถึงการขยายสาขาเพื่อออกไปให้บริการและสร้างความมั่นใจว่า Successmore เป็นบริษัทที่เอาจริงอย่างสาขาที่พัทยาเนี่ยถือว่าเป็นสาขาที่สิบสามในช่วงเวลาสิบหกเดือนของการเปิดดำเนินการของ Successmore ละเรียกว่าแทบจะเปิดสาขากันเดือนละสาขาเลยทีเดียว นี่เป็นความมั่นใจสุดๆที่เราส่งสัญญาณออกไปว่า Successmore เป็นบริษัทที่เอาจริงและพร้อมสนับสนุนทุกคนที่มีความฝันมีความหวังที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยมาใช้เครื่องมือนี้ร่วมกันเพื่อ สร้างความสำเร็จในชีวิตของตัวเราแล้วก็ช่วยให้คนอื่นมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านที่ต้องการสิ่งเดียวกันคือมีชีวิตที่ดีเนี่ยพิจารณาข้อมูลความเป็นไปความเอาจริงของ Successmore แล้วก็ตัดสินใจมาจับมือก้าวไปข้างหน้าเพื่อทำให้ชีวิตเราดีกันทุกคนครับสวัสดีครับ